สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกันในเรื่องของตัวประกอบนะคะ ของจำนวนนับนะคะ ซึ่งชั่วโมงที่แล้วเราเรียนกันไปแล้วนะคะ วันนี้ครูจะมาเสริมในเรื่องของ จำนวนเฉพาะนะคะ แล้วก็ตัวประกอบเฉพาะนะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนกันก่อนว่า ตัวประกอบของจำนวนนับที่เราเรียนไปแล้วนั้นนักเรียนเข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะ เราไปกันเลยนะคะ เรามาดูนะคะ ตัวประกอบของจำนวนนับใดๆ คือจำนวนนับที่หารจำนวนนั้นได้ลงตัว เช่นนะคะ เช่นนักเรียนมาดูนะคะ 2 เป็นตัวประกอบของ 4 เพราะอะไร เพราะ 2 หาร 4 ได้ลงตัวนะคะ 3 เป็นตัวประกอบของ 6 เพราะ 3 หาร 6 ได้ 5 เป็นตัวประกอบนะคะ 2 ไม่เป็นตัวประกอบของ 3 เพราะ 2 หาร 3 ไม่ลงตัว เห็นไหมคะ หารลงตัวกับหารไม่ลงตัว ดังนั้นสูตรคูณใครยังไม่แม่น นักเรียนท่องให้แม่นเลยนะคะ ก่อนที่เราจะมาเจอกัน นะคะ3 ไม่เป็นตัวประกอบของ 5 เพราะ 3 หาร 5 ไม่ลงตัวนะคะ 5 ไม่เป็นตัวประกอบของ 6 เพราะ 5 หาร 6 ไม่ลงตัวก็คือหารไม่ได้นั่นเองนะคะ ต่อไป เรื่องของ ยังอยู่ในเรื่องของจำนวนนับสมมุตินะคะ สมมติเอาครูให้8 หาตัวประกอบของ 8 นะคะ นักเรียนก็มาดูว่าครูบอกแล้วว่าให้เริ่มจาก 1 แล้วจบที่ ตัวของมันคือเริ่มจาก 1 แล้วจบที่ 8 เพราะโจทย์ให้ 8 มาถูกต้องไหมคะ เริ่มที่ 1 จบที่ 8 ดังนั้น 1 นะคะ 1 เป็นตัวประกอบของ 8 อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้นักเรียนมาดูตัวนี้นี่ตัวนี้ตัวนี้นะคะ 2เป็นตัวประกอบของ 8 ไหมเป็นเพราะอะไรเพราะ อะไรคะเพราะ2นะคะ2หาร 2 หาร 8 ได้ 3 เป็นกรอบของ 8 ไหมไม่เป็นเพราะ 3 หาร 8 ไม่ได้นะคะ ต่อไป 4 เป็นไหมตัวนี้นะคะตัวนี้ตัวนี้ 4 เป็นไหม4 เป็นไหม เป็นเพราะ 4 หาร 8 ได้ 5 เป็นไหมคะไม่เป็นเพราะ 5 หาร 8 ไม่ได้ 6 เป็นไหมไม่เป็นเพราะ 6 หาร 8 ไม่ได้ 7 เป็นไหมไม่เป็นเพราะ 7 หาร 8 ไม่ได้หรือหารไม่ลงตัวนั่นเอง และปิดท้ายที่ตัวมันเองคือเลขอะไรคะเลข8นะคะเลข8นั่นเอง นะคะเพราะนั้นจำนวนนับเรียนดูตรงนี้นะคะจำนวนนับที่หาร8ลงตัวได้แก่1 2 4และ8ดังนั้น8มีตัวประกอบทั้งหมด กี่ตัวคะทั้งหมด4ตัวนั่นก็คือ 1นะคะ1 2 4และ8นะ1 2 4และ8นะคะเราไปต่อกันนะคะ ต่อไป เอาละเดี๋ยวเราจะ ลองทำดูนะคะตัวประกอบของ13ได้แก่1และ13เพราะตั้งแต่2ขึ้นไปถึง12เลย2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ไม่มีตัวไหนหาร13ได้มีแค่1กับ13ตัวประกอบของ13นะคะต่อไปตัวประกอบของ16ก็จะมี1 2 4 8และ16นะคะต่อไป21ก็จะมี1 3 7 21นะคะต่อไป25ก็จะมี1 5และ25 36ก็จะมี1 2 3 4 9 12 18และ36นักเรียนสังเกตว่านะคะนักเรียนสังเกตว่าแต่ละตัวสมมุติ36ดูที่36นะคะ2หาร36ได้3หาร36ได้4หาร36ได้9 4 36 12 3 36 18 2 36และ36หาร1ก็ได้36นะคะหารได้เพราะนั้นเริ่มต้นที่1และจบที่ตัวมันเองเหมือนกันนะคะอยู่อย่างเช่น21นั่นก็มาดูว่าตัวไหนที่หารได้นะคะต่อไปเรื่องต่อไปนะคะเราจะเข้าเรื่องที่เราจะเรียนกันใน ชั่วโมงนี้คือเรื่องของจำนวนเฉพาะและ ตัวประกอบเฉพาะนะคะจำนวนเฉพาะและตัวประกอบเฉพาะ เอาละดูต่อนะคะ เรามาดูที่จำนวนเฉพาะก่อนนะคะจำนวนเฉพาะ1ถึง100ที่นักเรียนต้องจำให้ได้เลยเมื่อเราเปิดออนไซต์มานักเรียนต้องท่องสอบกับคุณครูนะคะแต่ในสัปดาห์นี้จะต้องมีการท่องผ่านเป็นคลิปวิดีโอส่งคุณครูนะคะ1ถึง100จะมีจำนวนเฉพาะทั้งหมด25ตัวโดยจำแค่100พอนะคะเด็กๆโดยนะคะก็จะมีนี่2 3 5 7 11 13 17 19 23 29 31 37 41 43 47 53 59 61 67 71 73 79 83 89และ97เอาแค่1ถึง100นะคะ ต่อไป จะมาในเรื่องของตัวประกอบเฉพาะ นะคะเรียนหาตัวประกอบได้แล้วเมื่อนักเรียนหาตัวประกอบของจำนวนนั้นออกมาปุ๊บเช่น12เอาเรียนดูนะคะ12ตัวนี้นะคะ12มีตัวใดบ้างที่เป็นตัวประกอบของ12ก็คือ1 2 3 4 6และ12ถูกไหมคะนี่คือตัวประกอบของ12ถูกหรือไม่ ทีนี้ถ้าเราจะหาตัวประกอบของ 12ตัวประกอบเฉพาะของ 12 เพราะนั้นนักเรียนก็ต้องจำจำนวนเฉพาะให้ได้ก็คือ 2 3 5 7 ที่ครูให้ท่องเมื่อสักครู่นี้ถึง 97 นะคะเรามาดูว่าตัวไหนที่เป็นจำนวนเฉพาะ 12 จะมีจำนวนเฉพาะอยู่แค่ 2 ตัวคือ 2 กับ 3 ใช่ไหมคะ 4 6 12 1 ไม่ใช่ 1 ตัดทิ้งเลยค่ะ 1 นะคะ ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ เพราะนั้นจำนวนตัวประกอบเฉพาะของ 12 จะมีแค่ 2 ตัวคือ 2 นะคะ 2 และ 3 เรียก 2 และ 3 ว่าเป็นตัวประกอบเฉพาะของ 12 นะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะ อันนี้ไม่ยาก เด็กๆทำแบบฝึกหัดได้แน่นอนนะคะ ตัวประกอบของ 20 มีทั้งหมด 6 ตัวนะคะ ก็คือตัวอะไรบ้าง มี 1 มี 1 มี 2 มี 4 มี 5 มี 10 มี 20 2 10 เป็น 20 4 4 5 20 ใช่ไหมคะ 5 4 20 10 2 20 แล้วก็ 20 1 20 1 2 4 5 10 และ 20 เป็นตัวประกอบของ 20 เราจะมาหาตัวประกอบเฉพาะของ 20 มีตัวอะไรบ้าง เริ่มต้นที่อะไรคะ 2 ถูกไหมคะ2 และ 5 1 เราไม่นับนะคะ 1 ไม่ใช่ เพราะ 1 ไม่ใช่จำนวนเฉพาะนะคะ ตัด 1 ทิ้งไปก่อนนะคะ นักเรียนอย่าเอามาสับสน อย่าเอามาปนกันในเรื่องของตัวประกอบกับจำนวนเฉพาะนะคะ 1 เป็นจำนวนนับ เพราะนั้น 1 เป็นตัวประกอบได้ แต่ 1 เป็นจำนวนเฉพาะไม่ได้ ดังนั้นตัวที่เป็นจำนวนตัวประกอบเฉพาะของ 20 ก็จะมีแค่ 2 ตัวคือ 2 กับ 5 นะคะ 4 ไม่ใช่นะคะ 10 20 ก็ไม่ใช่ ต่อไป 27 จะมีตัวประกอบอยู่ 4 ตัว 3 9 27 9 3 27 และ 27 เลยนะคะ 4 ตัวนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวประกอบเฉพาะของ 27 จะมีกี่ตัว อันนี้ว่ามีกี่ตัวคะมีตัวเดียวก็คือ 3 นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ 36 มีตัวประกอบทั้งหมด 8 ตัวนะคะ 8 ตัว ทีนี้เรามาดูว่าตัวไหนบ้างที่เป็นตัวประกอบเฉพาะ เอาละเรามาดูทีละตัว เรามาดูทีละตัวนะคะ 1 ไม่ใช่ 1 ตัดทิ้งนะคะ 2 ตัวแรกนะคะ อะไรอีก 3 มีอีกไหม ไม่มี เพราะฉะนั้นตัวประกอบเฉพาะของ 36 จะมีแค่ เพราะ 4 9 12 18 และ 36 มันมีตัวหารได้เยอะนะคะ เพราะนั้นเราจะมาดูว่าตัวประกอบมีตัวอย่างอีกนิดนึงนะคะ ตัวประกอบของ 24 ไปอย่างเร็วนะคะ จะมีทั้งหมด 8 ตัว 1 2 3 4 6 8 12 และ 24 นักเรียนมาดูว่า ตัวใดบ้างที่เป็นตัวประกอบเฉพาะของ 24จะมีแค่ 2 กับ 3 นะคะ ทีนี้ถ้าเราจะเขียนในรูปของการคูณของตัวประกอบเฉพาะ มันก็จะได้เป็น 2ดูนะคะ2คูณ2ได้20 2คูณ2 4 4คูณ2 8 8คูณ3 24นะคะ อันนี้เขียนในรูปของการคูณ แต่ถ้าเราจะเขียนในรูปของ เลขยกกำลังก็ได้นะคะ เราก็จะได้เป็น2นะคะ2ยกกำลัง3นะคะ คูณนะคะ คูณด้วย3ถ้าเขียนในเลขรูปของเลขยกกำลังนะคะ ซึ่งเราจะเรียนในชั้นมัธยมต่อไปนะคะ ก็เขียนได้เหมือนกันนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเอาให้ชัดเจนก็คือจะต้องเขียน2คูณ2คูณ2คูณ3นะคะ ต่อไปถ้าเป็นตัวประกอบของ51เรียนมาดู 51 ก็จะมีตัวประกอบอยู่4ตัวคือ1 3 17 และ51นะคะ เรามาดูตัวประกอบเฉพาะของ51เอาล่ะ ตัวแรก ตัวไหนคะ แน่นอน3นักเรียนว่า17ใช่ไหม17มีตัวมาหารได้ไหม ถ้าจะเป็นจำนวนจะมีแค่1และตัวมันเองเท่านั้น ดังนั้น17ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ใช่นะคะ และ51 51มีอะไรหารได้ไหม51มีอะไรหารได้ไหมนะ3หารได้ไหม3 1 3 3 7 21เพราะนั้นข้อนี้จะมีตัวประกอบเฉพาะแค่ กี่ตัว2ตัวนะคะ ก็คือ3และ17นั่นเองนะคะ ถ้าจะเขียนในรูปของการคูณก็ได้นะคะ ก็จะได้เป็น3คูณ17เลยนะคะ มันเพราะว่า แยกไม่ได้แล้วนะคะ ต่อไป นะคะ เรื่องของการแยกตัวประกอบเราจะเจอกันในชั่วโมงถัดไปนะคะ เรื่องของการแยกตัวประกอบ ดังนั้น วันนี้คุณครูจะจบไว้แค่นี้ก่อนในเรื่องของตัวประกอบเฉพาะ และจำนวนเฉพาะเน้นย้ำนะคะ นักเรียนต้องท่องจำนวนเฉพาะให้ได้นะคะจำนวนเฉพาะตั้งแต่1ถึง100เท่านั้นนะคะงั้นวันนี้เราพบกันแค่นี้นะคะบ๊ายบายคณิตศาสตร์ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ